ค่านี้เราเรียกว่า rotational inertia นะฮะ มีคนตั้งคำถามว่า ถ้าวัตถุไม่หมุน มันมี moment of inertia ไหม ถ้าวัตถุไม่หมุนมี moment of inertia ไหม ซิกมา เอ็ม ไอ อาร์ ไอ กำลังสองเนี่ย คำตอบคือเราบอกไม่ได้ เพราะว่า อาร์ ไอ เนี่ยมันจะต้องกำหนดแกนหมุนก่อน เราถึงจะรู้ว่า อาร์ ไอ มีค่าเท่าไหร่ ใช่ไหมฮะ ถ้ามันยังไม่หมุนเราไม่รู้ว่าแกนหมุนมันอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นเราบอกค่า moment of inertia มันไม่ได้เลย นะ แต่สภาวะที่เป็น inertia หรือความเฉื่อยของ ของมวลก้อนนี้มันมีอยู่นะฮะ มันมีอยู่เพียงแต่ว่ายังกำหนดแกนหมุนไม่ได้ เราก็ไม่รู้ว่ามันมีค่าเท่าไหร่ มวลมากจะเป็น inertia ต่อการเคลื่อนที่เชิงเส้น แต่มวลคูณกับแขนการหมุนยกกำลังสอง ถ้ามีมาก มันจะเป็นอุปสรรคต่อการเคลื่อนที่เชิงมุมนะฮะ ทำให้เคลื่อนที่ได้ยากด้วยความเร่งได้ยาก วัตถุที่มี inertia สูงสูง เราพบว่าไม่ว่าจะออกแรงกระทำเท่าไหร่ มันก็ยังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่จะไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะ ถ้า inertia สูงมากๆจนเข้าใกล้ infinity ทีนี้เทอมนี้เนี่ย เริ่มเข้ามามีความสำคัญนะฮะ แล้วก็ เราเขียนใหม่ว่าพลังงานจลน์เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง ถ้าตัวนี้เป็น I เศษหนึ่งส่วนสอง I omega square นะฮะ แต่ถ้าเป็นเชิงเส้นมันเศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสอง ก็จะพบว่าความเร็ว เชิงเส้นถูกเปลี่ยนมาเป็นความเร็วเชิงมุม Translational inertia ซึ่งเป็นมวลถูกเปลี่ยนมาเป็น rotational inertia คือมวลคูณรัศมีกำลังสอง เศษหนึ่งส่วนสองข้างหน้ายังเหมือนเดิมนะฮะ ก็จะถูกเปลี่ยนระหว่างตรงนี้นะ ตัวแปรเชิงมุมกับเชิงเส้นมันก็จะมีความสัมพันธ์กันอยู่ระหว่าง เทอมคู่นี้นะฮะ นี่ถ้ามาดูมวล เรามีท่อน ท่อนเหล็กอันหนึ่งเล็กๆถ้าเราหมุนตามแนวแกนของท่อนเหล็กเนี่ยนะฮะ เราเราออกแรงไม่มากที่จะหมุนตัวนี้รอบแกนของมันนะฮะ แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณมาหมุนรอบแกนนี้ เราจะต้องออกแรงมากขึ้น นะฮะ ทั้งทั้งที่มวลมันก็เท่าเดิมอะ แต่มวลเล็กๆอันนี้จะมีแขนการหมุนที่ยาวขึ้นห่างออกมาจากแกนหมุน เอ็ม อาร์ กำลังสองมันจะมีค่าสูงขึ้น นะฮะเพราะฉะนั้นมันจะต่อต้านการเคลื่อนที่เชิงมุม มากขึ้นแล้วทำให้มันหมุนได้ยากขึ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นพอมันหมุนรอบแกนนี้ moment of inertia จะต่างจากเมื่อหมุนรอบแกน ของทรงกระบอก นะฮะ การหาค่า moment of inertia หรือ moment ของความเฉื่อย จากมวลที่เป็นก้อนเราใช้ sigma เอ็ม ไอ อาร์ ไอ กำลังสองนะ sigma I เอ็ม ไอ อาร์ ไอ กำลังสอง แต่ถ้าเป็นมวลที่มีความต่อเนื่องจำนวนมากเราต้องแบ่งเป็น element เล็กๆเราเรียกว่าเป็นมวล ดี เอ็ม มวล ดี เอ็ม แต่ละก้อนห่างจากแกนกลางมาเป็นระยะ R เราต้อง integrate R กำลังสอง ดี เอ็ม เราจะได้ moment of inertia I ออกมานะฮะ ตรงนี้พรุ่งนี้ ที เอ จะนัดติวนะ ผมเข้าใจว่าห้อง ซี พี สองห้าศูนย์ห้าว่าง ทีนี้มาดู ในเทอมของ Moment of Inertia นะฮะ เราจะมีมวลรูปร่างลักษณะต่างๆนะ ถ้าเป็นวงแหวนแล้วมีมวล M เราจะพบว่าถ้ามันหมุนรอบแกนนี้ มวลนี้จะอยู่ห่างจากแกนหมุนเป็นระยะ R เท่ากันหมดเพราะฉะนั้นมวล M คูณกับระยะ R ไม่ว่ามันจะกระจายอยู่ตรงไหนของวงกลมมันก็ห่างออกจากแกนหมุนเท่ากับ R มันก็คือ เอ็ม อาร์ กำลังสอง ใช่ไหมฮะ แต่ถ้ามันมีมวลกระจายอยู่ระหว่าง อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ สอง เราพบว่ามันเป็นเศษหนึ่งส่วนสอง M อาร์ หนึ่ง กำลังสองบวก อาร์ สอง กำลังสองเพราะตอนนี้มันเริ่มมีมวลกระจายสั้นกว่า R สั้นกว่า R อาร์ สอง เข้ามาใช่ไหมมาถึง อาร์ หนึ่ง เพราะฉะนั้น อาร์ หนึ่ง กำลังสองบวก อาร์ สอง กำลังสองส่วนสองเนี่ยก็คือ R เฉลี่ยยกกำลังสองระหว่างนี้ ใช่ไหมครับ แต่เนื่องจากมันเป็นค่าเฉลี่ยของ R ยกกำลังสอง มันก็เลยเป็น อาร์ หนึ่ง กำลังสองบวก อาร์ สอง กำลังสองส่วนสอง ถ้าเป็นทรงกระบอก มวลจะกระจายตั้งแต่รัศมี R จนมาถึงรัศมีศูนย์ เพราะฉะนั้นสุดท้ายถ้าคุณ integrate คุณจะได้เศษหนึ่งส่วนสอง เอ็ม อาร์ กำลังสอง เพราะมวลที่กระจายมาทุกตัวไม่ได้ห่าง R หมดแต่มันห่างระหว่างศูนย์กับ R ใช่ไหมฮะ แต่มวลข้างในเนี่ยจะมีปริมาณน้อยที่ที่ระยะน้อยนะฮะเราจะพบว่ามันมีวง เป็นวงเล็กๆ ที่ที่ระยะ R เล็กๆเนี่ยมันมีพื้นที่ของตรงนี้น้อยกว่าไอ้ตรงที่ระยะ R ไกลๆมันจะครอบคลุมความยาวที่สูงเพราะฉะนั้นมวลที่กระจายตัวอยู่ตรงด้านนอกก็จะมีความหนาแน่นสูงกว่ามวลบริเวณภายใน ใช่ไหมฮะ ที่ระยะ R เดียวกันแล้วถ้าตรงนี้หนาเท่ากันเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นการกระจายตัวก็จะอยู่ด้านนอกมากกว่ามันก็เลยเป็น เอ็ม อาร์ กำลังสองส่วนสองถ้าเทียบแล้วก็คือ เอ็ม อาร์ ส่วนรูทสองยกกำลังสองใช่ไหม ไอ้ตัวเนี้ย ถ้าเป็นมวลก้อนคือ เอ็ม อาร์ กำลังสองแบบวงแหวนอันเนี้ยทุกอันไปรวมอยู่ที่ R หมดแต่ถ้ามันกระจายมันจะจะมีลักษณะอย่างนี้ ค่า R ส่วนรูทสองเนี่ย ซึ่งแทนแทนรัศมี สมมูลที่ทำให้มวลที่ไปวางที่ตำแหน่งนี้ แล้วมี moment of inertia เท่ากับทั้งทรงกระบอกเนี่ย เราเรียกตัวนี้ว่า radius of gyration นะฮะ คือรัศมี of gyration นะ มันทำตัวเสมือนกับว่าไอ้มวลทั้งก้อนอันนี้มาวางอยู่ที่ตำแหน่ง R ส่วนรูทสองห่างจากแกนหมุนนะฮะ การการที่มวลกระจายแบบนี้ถ้าเราเทียบก็คือจากแกนหมุนเนี่ยห่างออกมา R ส่วนรูทสอง แล้วคุณเอามวลทั้งก้อนเนี่ยมาวางไว้ตรงจุดนี้มันจะมี moment of inertia เท่ากัน นะ ทีนี้ถ้ามาดูทรงกลม moment of inertia มันจะเหลือสองส่วนห้า เอ็ม อาร์ กำลังสอง ต่ำกว่าทรงกระบอก ทรงกระบอกนี่เศษหนึ่งส่วนสองก็คือ ศูนย์จุดห้า สองส่วนห้าคือ ศูนย์จุดสี่ ต่ำกว่าเพราะอะไร เพราะการกระจายตัวของมวลมวลทรงกลมเนี่ย ถ้าแกนหมุนเป็นแบบนี้ มันก็จะมีมวล ที่ที่มันกระจายอยู่ในแนวนี้นะฮะ ตรงนี้เท่านี้นะคอลัมน์ตรงนี้จะสูง มีมวลกระจายอยู่ตรงใกล้ๆแกนกลางถึงแม้ตรงนี้รัศมีจะน้อยแต่ว่าตรงนี้จะสูง ถ้าอยู่ห่างออกไป มวลที่อยู่ห่างเป็นระยะรัศมีเท่ากันนะ จะพบว่าตรงนี้ มีพื้นที่ มากกว่าตรงนี้แต่ความสูงตรงนี้จะน้อยกว่านะ เพราะฉะนั้นมวลจะมีการกระจายที่ข้างใน มากกว่าด้านนอกเพราะว่าเพราะด้านในนี่มีคอลัมน์ที่สูงกว่า ทำให้ เมื่อมวลมาอยู่ใกล้ๆแกนกลาง moment of inertia ก็จะต่ำลงใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเป็นทรงกระบอกคือเนื้อเต็มๆอย่างนี้เลย มันก็จะเท่ากับ เอ็ม อาร์ กำลังสองส่วนสองแต่อันนี้เหลือสองส่วนห้า เอ็ม อาร์ กำลังสอง เพราะมวลมา concentrate อยู่ใกล้แกนกลางมากขึ้นนะฮะ อันนี้ถ้าเป็นวงแหวนแต่ถ้าหมุนรอบแกนกลางกับหมุนรอบในแนวนี้เนี่ยมันมันจะเปลี่ยนมา อันนี้คล้ายๆกับทรงกระบอกหมุนรอบแกนของทรงกระบอก แต่อันนี้มันขนาน ขนานกับไอ้แนวแผ่นนะฮะ มันมันก็เลยมีค่าอีกแบบหนึ่ง แต่ถ้า แกนหมุนอยู่ในแนวตั้งฉากกับไอ้รูตรงกลางเนี่ยนะฮะ ผ่านผ่านเข้าไปในรูตรงกลางเนี่ย มันก็จะเป็น เอ็ม อาร์ กำลังสอง ถ้าเป็นทรงกลม บางทรงกลมบางเป็นเชลเป็นเปลือกบางๆอยู่ที่ผิวข้างนอกมวลจะอยู่ห่างจากแกนหมุนออกมาอยู่ด้านนอก เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นสองส่วนสาม เอ็ม อาร์ กำลังสองแทนที่จะเป็นสองส่วนห้า สองส่วนสามก็สูงกว่านะเพราะมวลกระจายห่างจากแกนหมุนออกมามากกว่า นะฮะ ถ้าเป็นรูปแท่งหนังสือก็จะเป็นสูตรนี้นะฮะ อันนี้เดี๋ยว พี ที เอ เขาคงจะติวให้ให้ให้ดูแล้วกันเฉพาะ บางตัวอย่างนะสัก สามสี่ ตัวอย่างแล้วที่เหลือเราลองไปหัด integrate เองนะฮะ มันอาจจะออกมาในข้อสอบข้อใดข้อหนึ่ง ทีนี้วิธีการคำนวณ Moment of inertia เนี่ย ปกติบางครั้งแกนหมุนเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ center of mass ของมวลก้อนนั้นนะฮะ ถ้ามันอยู่ที่ center of mass ของมวลก้อนนี้นะฮะคือมีการกระจายทางด้านบวก y ลบ y เท่ากันบวก x ลบ x เท่ากันนะที่ center of mass นี่ เราจะพบว่ามี moment of inertia ต่ำที่สุดต่ำที่สุดนะฮะ เพราะมวลมวลที่อยู่ห่างออกไปก็จะห่างออกไปจากจุดศูนย์กลางไม่ไม่มากนักทั้งทางซ้ายทางขวา พอคูณ r กำลังสอง m ตรงนี้คูณ r กำลังสองรวมกันแล้วมันก็จะได้ค่า moment of inertia ต่ำสุดแต่ถ้าเมื่อไหร่คุณเลื่อนแกนหมุน จุดหมุนจากจุด O ซึ่งเป็น center of mass มาอยู่ที่จุด P ซึ่งไม่ใช่ center of mass คุณจะพบว่า moment of inertia มันสูงขึ้น ถึงแม้มวลก้อนนี้จะอยู่ใกล้จุดหมุนมากขึ้นแต่ว่าไอ้มวลส่วนใหญ่ซึ่งมันอยู่ทางด้านนี้เนี่ยมันอยู่ห่างจากจุดหมุนมากขึ้น มันจะทำให้ เอ็ม อาร์ กำลังสอง มีค่าเพิ่มขึ้นนะฮะ แล้วเราสามารถใช้ทฤษฎีแกนขนานได้ว่า Moment of inertia จะมีค่าเท่ากับ Moment of inertia ที่ผ่านจุดศูนย์กลางของความถ่วงหรือจุดศูนย์กลางของ mass นะฮะ center of mass บวกกับระยะที่ชิปออกมาเป็นระยะ h คูณกับมวลของทั้งก้อนอันนี้นะคูณกับระยะที่ชิปมายกกำลังสอง พิสูจน์ได้ จากการ integrate อันนี้นะฮะ Moment of inertia ที่อยู่รอบจุด P integrate R กำลังสอง dm แต่เดิมเนี่ย มวลก้อนนี้เนี่ยอยู่ห่างอยู่ห่างจากตรงนี้เป็นระยะ R ใหญ่ใช่ไหม dm อยู่ตรงนี้ห่างจาก center of mass เป็นระยะ R ใหญ่ เราก็ได้เป็น R กำลังสอง dm R ใหญ่กำลังสอง dm นะแต่พอเลื่อนมาอยู่ที่จุดนี้มันก็จะเป็น R เล็กกำลังสอง dm แต่ R เล็กนี่พอมาเทียบกับมวลที่ตำแหน่งนี้ R ใหญ่มันคือค่านี้แต่ R เล็กกลายเป็นค่านี้ ซึ่งยาวกว่านะฮะถ้าคุณเทียบว่า R กำลังสองคือระยะตรงนี้นะระหว่างมวลมาถึงจุดหมุนเนี่ยเป็น R เล็ก R เล็กประกอบด้วยตำแหน่ง dm นี่อยู่ที่ตำแหน่ง x กับตำแหน่ง y นะฮะจุด P ซึ่งเป็นแกนหมุนห่างจาก origin มาเป็นระยะ A กับ B เพราะฉะนั้นระยะนี้ก็จะห่างกัน x ลบ a ระยะนี้ก็เป็น y ลบ b นะฮะ x ลบ a กำลังสองบวก y ลบ b กำลังสองมันก็คือระยะ r กำลังสองตรงนี้ integrate dm หลังจากนั้นคุณ expand เทอมนี้ออกมา x ลบ a ยกกำลังสองก็เป็น x กำลังสองบวกลบ สอง ax แล้วก็บวก a กำลังสองนะฮะ y ลบ b กำลังสองก็เป็น y กำลังสองลบ สอง by แล้วก็บวก b กำลังสองนะทีนี้เราแยกเทอม เทอมนี้ก็คือ r ใหญ่ยกกำลังสองใช่ไหม x กำลังสองบวก y กำลังสองก็คือ r ใหญ่ยกกำลังสอง dm อันนี้คือ moment of inertia รอบ center of mass เพราะมันเหมือนกับจุดหมุนอยู่ที่จุด O ใช่ไหมฮะระยะเป็น R ใหญ่เทียบกับ dm ที่ตำแหน่งต่างๆ ที่เปลี่ยนไปภายในมวลก้อนนี้ อันนี้คือ moment of inertia รอบ center of mass ตัวนี้ a บวก b กำลังสอง นะ a กำลังสอง a กำลังสองบวก b กำลังสองก็คือระยะ h กำลังสองอันนี้ m integrate dm ตลอด พื้นที่เนื่องจาก a กำลังสองบวก b กำลังสองเป็นค่าคงที่เอาออกนอก integrate ซึ่งก็คือ h กำลังสอง integrate dm คุณก็ได้มวลรวมของทั้งก้อนอันนี้ออกมา ทีนี้มาถึงตรงนี้ สอง เอ integrate x dm กับลบ สอง บี integrate y dm เนื่องจากว่าตำแหน่งนี้เป็น center of mass คุณเอา dm เลื่อนไปทางซ้ายกับทางขวาเนี่ยคุณ sum y คูณกับ m เนี่ยมันจะต้องมาลงที่จุด center of mass ซึ่งอยู่ที่ศูนย์พอดีใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นค่า y เฉลี่ยของมวลที่มีค่าบวกบ้างลบบ้างเนี่ย sum กันแล้วมันจะออกมาเป็นศูนย์พอดี integrate y dm เนี่ย integrate x dm เนื่องจากตรงนี้เป็น center of mass มวลที่กระจายซีกล่างกับซีกบนเฉลี่ยแล้วมันก็ลงอยู่ตรง y เท่ากับศูนย์พอดี เพราะฉะนั้นเทอมนี้ integrate เราจะได้ค่ามาเป็นศูนย์ เราก็จะพบว่า ถ้าเรามีการเลื่อนแกนหมุนจากตำแหน่งนี้นะแกนอยู่ในแนวนี้มาเป็นอยู่ในแนวนี้ถ้าสองแกนนี้ที่เลื่อนไปเนี่ยอยู่ในแนวขนานกัน เป็นสองแกนที่ขนานกันนะฮะ เราเรียก parallel axis theorem นะหรือสองแกนที่ต้องขนานกันแล้วห่างกันเป็นระยะ h นะฮะ ถ้าจุดแรกอยู่ที่ center of mass อีกจุดหนึ่งอยู่ห่างออกมาเป็นระยะ h จาก center of mass moment of inertia ที่จุดนั้นจะมีค่าสูงขึ้นกว่า moment of inertia ที่รอบ center of mass นะฮะ ด้วยค่าเท่ากับ mh กำลังสอง นะฮะ